สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุคน เมื่อวานก็บ่ได้คลิปเด้อพี่น้องเด้อขอโทษพี่น้องหลายเด้อที่ บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องได้รับชมเบิ่งมื้อนี้ก็น่าก็มาเฮ็ดงานตามเคยพี่น้องเอ้ย ก็สิลงคลิปช้านะ งานก็กำลังขึ้นลงหลังคาพี่น้องเอ้ยจอดเป็นแผ่นแบบพี่น้องเห็นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเอาขึ้นแบบนี้ มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ หล่อแท้มื้อนี้ <laughs> บ่าวภาพพาลุย บ่าวโตซิวๆ งานเราก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย มุดโครงหลังคานี่ก็น่าก็สิได้หยุดละ เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ซอยเมียนะพี่น้องก็วันนี้เป็นกระท้องกระใส ก็เลย โจะ เฮ็ดโครงหลังคาเกี่ยวเฮ็ดแล้วแล้วก็ ได้โจะไว้พี่น้องเอ้ย ทางเบิ่งบางเทื่อก็ให้สานสร้างเป็ดเพิ่นสานต่อเด้อพี่น้องเด้อ ก็น่าก็ พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วละ วานก็มีเรื่องเข้าใจผิดกันหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะ ก็น่าก็ผิดอยู่แต่มาค่ำมามืดนะพี่น้อง ก็มื้อนี้ไปก็ไป ยืมนะ แนวตัดกับสร้างเป็ด ไปแล้วบัดนี้ พอดีเจอหมู่คู่พี่น้องเอ้ยเขาเลยแซวหยอกว่าโอ้ว่ะ มึงได้ผัวเมียรวยแล้วก็ลืมหมู่ลืมคู่เนาะแบบประมาณนี้นะพี่น้อง บ่ไปหาบ่ไปหยังเขา <laughs> ไปว่านี่นะพี่น้องคือ ก็เลยมาค่ำคือ เจอหมู่พี่น้องเอ้ย หมู่แบบว่า เพิ่น เว้าหยอกเว้าหยังกันนะพี่น้องเอ้ยว่า ลืมหัวหน้า ว่าสิมาแล้วเมาพี่น้องเอ้ยขับรถก็ไกลแหน่ก็เลยนอนอยู่เรือน นอนในเรือนก็ จนประมาณเจ็ดโมงแล้วจึงมา ก็อ้นเลยเกิดมีเรื่องตำหนิกันหน้าหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายดอก คลิปมื้อนี้ก็ ก็น่าก็ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยสิมาแก้ ให้ เอฟ ซี ฟัง ตอนนี้เอ้อมื้ออื่นเจอกัน ตอนเพิ่นก็เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้อัดสามมื้อนี้อัดสองให้แน่พี่น้อง สร้างเด่นมา ก็น่าก็สิได้ย่างเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย พุ่นแหละเฮือนก็ พุ่นแหละหลังคาเขียวๆพุ่นละ ย่างไปกับประมาณบ่ฮอดกิโลดอกพี่น้องครึ่งกิโลประมาณนี้แหละ ย่างเมื่อ โตไปรับลูกสาวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าของเขาก็ซื้อแพงนะพี่น้องแบบว่า ไฟเบอร์น่ะก็ก็ต้องได้ บ่เอาเงินก็ได้เขาว่าเลี้ยง เลี้ยงเหล้าจัก เลี้ยงเบียร์จัก สี่ห้าแก้วก็ได้แบบนี้นะพี่น้องเอ้ย โอ้ยก็เลยมีเรื่องเข้าใจผิดกันเด้อพี่น้องเด้อหน่อยหนึ่ง ก็สิบ่มีหยังดอกมื้อนี้ เนาะพี่น้อง เขาก็สิย่างลัดมาพี่ว่านี้เขาก็ ที่มาครัวหอยครัวหยังกับตาอ้นเลยพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวนี้ก็แห้งแล้งแห้งแล้ว ฝนก็บ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเมื่อพี่น้องเอ้ย ย่างเมื่อแล้วก็สิเมื่อหดผักหด เครื่องปลูกของผังแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง จักโมงไปรับลูกสาวและอาบน้ำอาบในกับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย สาวลุงเพิ่นก็ไป ครอบลุงคู่เด้อพี่น้อง หมู่เพิ่น ออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กลับมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ยังลุงนะ มันคือบ่กินเบิด
เฮ็ดหยัง
หดผักอยู่ลูก หดก้อนเอาไม้เลี้ยงน้อง
อ่า
เนี่ย
ข้างหน้าก็หดให้มันใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง
แม่อ้นก็บ่สบายเด้อพี่น้อง
เอาอ้นบ่สบายพี่น้อง
เจ็บหัว
น้องลุงก็หากันเรียกมาจากโรงเรียนเมื่อกี้เนี่ย
มีการบ้านบ่ลูกบ่
บ่มีเพราะว่าเขาเฮ็ดเบิดแล้ว
อ๋อ ก็บ่ถึงพี่น้อง
ตอน พ่อหน้าก็หดผักให้มันใหญ่ ไอพ่อว่าบอกมามันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วฮะ
จะหน่อยชุกเลย
เบอร์เบิ่งในกล้องคือว่าเคี้ยวค่ะแค่
เนี่ยไปถ่ายใกล้ๆที่ต้นหมวกนะ
ฮะ ตอนหน้าก็มาหดต้นนี้ต่อเลยจ้าพี่น้อง หดให้มันใหญ่พี่น้อง
มาละพี่น้องเลย สมัครตัวผู้
ก่อน
กำลังใหญ่ได้ได้กินหมาก
พ่ออีพ่อหดและต้นกล้วย
โอ้ย รถก็ได้ลูกมันหลายมัน
เออ
ใหญ่แล้ว
อย่าง
ตอนหน้าฝนอ่ะมันใหญ่มันเพราะว่าหากมันอยู่ เชี่ยแล้ว
เหรอ หดหลายเนาะ
มาเราไปพดข้างนอกลูก
หนึ่งสองสามบัดนี้พอหน้าแล้วก็มาหดหนาเฮือนเลยจ้า หดหลังบ้านแล้วก็
ใหญ่ รดต้นไม้ก่อนพี่น้อง
รดต้นไม้
อ้ามักเล่นจังหน่อยได้กินได้ลงเลย
เนาะ ฮะ
ต้นมักเล่นนี่ลูกเอ้ย
ต้นมะเกล่น
ออกดอกแล้ว แม่น
ไม่ใช่หมากมันนะ
อันนี้ออกดอกแล้วจังหน่อยก็ได้กินหมากมัน
อ๋อ หมากมัน เอาไว้ตำหมักหุงกินพี่น้อง
เออเดี๋ยวจะมาเจอพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยกำลังปลูกยอดต้นนี้ใส่มาเป็น
ก็เป็น แมวปลูกทั้งนั้นนำเลยจ้าพี่น้อง
อืม พี่น้องเอ้ย อีกจักหน่อยก็ว่างๆก็จะง่ายไปพี่น้อง
อืม
เนี่ยจักหน่อยก็เคี้ยวแล้ว
เนี่ย พอต้นยังเนี่ย
ฮะต้นดอกไม้
อ่า ก่อน โอ้พี่น้องต้นนี้ก็เหี่ยวเหี่ยว โอ้ว่าหดพักมันแหน่บ่ ผักกะ บางอันก็เหี่ยวบางอันก็บ่ได้เหี่ยวเด้อจ้าเนาะ ผักก็สิเหี่ยว
เราต้องหมั่นโพสตลอดพี่น้องเอ้ย
ถ้าฮดมาฮอดนี่เด้อ
อืมอืม
ต้นนะแห้งเหี่ยวกว่าต้น
จักต้นยัง
อื่นๆฮะ
หาปักพี่น้อง ตายแล้วบ่ฟื้นแล้วมันตายแล้ว
มันตายแล้ว
เออ
ก็ต้องก่อน
มันตายแล้วมันไม่เหลือ
มันตายแล้วค่ะบ่ น้องมันตายแล้ว โอ้กรอบกรอบอยากคือว่าตายแล้วนะ อืม พอหน้าก็ หดพักพี่น้อง แล้วมือเราก็สิหดพักแบบนี้เลย อืม อืม แต่ละมือก็สิหดพักให้มันใหญ่พี่น้อง นี่พี่น้องพอหน้าก็หดต้นที่มันใกล้สิตายแล้วพี่น้อง
คืนบ่คืนนะพี่น้องเนาะ ติดตามเบิ่งนำกันตอนต่อไป
บ่ฮู้ บัดนี้พอหน้าก็สิหด
กดดันพี่น้องเอ้ย
ดวงนี้เด้อจ้าพี่น้อง
งัวก็มักเกิดได้พี่น้องทาง
งัวงัวหมักกินต้น
แม่
ดอกไม้สีทองค่ะ
แม่ไม่รู้
พ่อเห็นหยัง
น้ำปล่อย
ดอกมันก็งามงามพี่น้อง งัวก็มักกินแท้แหละ ต้นก็สิงามเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง
เขาก็เทปูนเฮือน หน้าเฮือนฟ้าแฝงนั่นพี่น้องเนาะ
โอ้ข้างหน้ากระเทปูนอยู่พี่น้อง ข้างเฮือน มาเถาแปลงเด้อจ้า
เทปูนเฮือน ต้นมันบอกแค่น้อย
อืมอันนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อืมข้างหน้าก็หดต้นไม้ต้นตอกพี่น้อง หดผักพี่น้อง <laughs> มันจึงได้ใหญ่เร็วๆแนวกินก็สิได้กิน
ลูก
หดต้นมะเขือ อันนั้นก็ต้นมะม่วงนี่จ้าพี่น้อง มันมีสองต้นพี่น้อง อยู่หลังบ้านก็อยู่หน้าบ้าน เพราะเมื่อเมื่อเมื่อยหรือบ่เมื่อย
เมื่อยแล้วลูกเอ้ยมาเฮ็ดเวียกก็เมื่อยแล้ว พี่น้องสิอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนเลยพี่น้อง
อ่าครับ
คลิปนี้ก็น่าก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกะหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย